เจ้าปู่กุดเป่งศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตยางพารา ตระการตาลอยกระทง มั่นดำรงภาษาถิ่น น่ายลยินแหลมพยอม อุดมพร้อมลำน้ำยัง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจสอบการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดร้อยเอ็ด ห่างจากจังหวัดร้อยเอ็ด ห้าสิบ กิโลเมตร อำเภอโพนทองมีพื้นที่ เจ็ดร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็น สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และอำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอหนองพอก และอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง มีที่ทำการอยู่บริเวณชั้นสองของอาคารที่ว่าการอำเภอโพนทองหลังเก่า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง จัดการศึกษา โดยมีหลักปรัชญาคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง ร่วมกับภาคีเครือข่ายสร้างโอกาสให้ประชาชนได้เรียนรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ เอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง บริหารงานโดย นางวิไลวรรณ ชัยโสภา ผู้อำนวยการ มี กศน.ตำบล ทั้งหมด จำนวน สิบสี่ แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชน จำนวน สาม แห่ง มีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนดังนี้ ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูผู้ช่วย หนึ่ง คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน ครูอาสาสมัคร สอง คน ครู กศน.ตำบล สิบเจ็ด คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน สาม คน ครูผู้สอนคนพิการ สอง คน มีการบริหารจัดการพื้นที่ออกเป็น สี่ โซน จากทั้งหมด สิบสี่ ตำบล ดังนี้ โซนเนินตะวันจำนวน สาม ตำบล โซนตะวันทอแสงจำนวน สี่ ตำบล โซนอาคเนย์จำนวน สี่ ตำบล โซนตะวันลับฟ้าจำนวน สาม ตำบล สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาส หนึ่ง สอง จำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าร้อยสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ดร้อยสี่ คน จำนวนนักศึกษาที่จบหลักสูตรในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยยี่สิบ คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เก้าสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เก้าสิบสอง คน จำนวนสถิติการเข้าสอบของนักศึกษาทั้ง สาม ระดับภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายวิชาบังคับและบังคับเลือกร้อยละ แปดสิบสามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ จำนวนสถิติการเข้าสอบการทดสอบวัดผลระดับชาติ เอ็น เน็ต ของนักศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพรวม เจ็ดสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่าเป้าหมาย สถิติการเข้าสอบการทดสอบวัดผลระดับชาติ เอ็น เน็ต ของนักศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง ได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและเป็นไปตามระบบประกันคุณภาพผู้เรียน ทักษะความสามารถในการอ่าน การเขียน การสร้างสรรค์งานชิ้นงาน หรือนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยี ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ในการนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม กล้าแสดงออกทางพฤติกรรม มีกริยาที่เหมาะสม โดยศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง ได้จัดกิจกรรมโครงการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนทั้งหมด เก้า โครงการ ดังนี้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต โครงการค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โครงการแข่งขันการประกวดโครงงานสำหรับนักศึกษากศน โครงการเสริมทักษะการเรียนรู้สำหรับนักศึกษา โครงการแข่งขันทักษะวิชาการรายวิชาบังคับและการใช้สารานุกรมไทย โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที การจัดการศึกษาต่อเนื่องส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ที่เน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับแต่ละช่วงวัย และการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มเป้าหมายและบริบทพื้นที่ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิต ที่วัดป่าบ้านบัว ตำบลคำนาดี การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ดำเนินการจัดโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจากขยะมูลฝอยวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอโพนทอง การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดโครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่บ้านหนองนกเป็ด ตำบลสะนกแก้ว การส่งเสริมอาชีพตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้นกลุ่มสนใจหลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ที่ดำเนินงานในไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ของพื้นที่อำเภอโพนทอง สิบสี่ ตำบล จำนวน เก้า หลักสูตรดังนี้ การทำส้มวัวสมุนไพร การทำแจ่วบองสมุนไพร การทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้า การทำปลาส้มปลาตะเพียน การทำขนมดอกจอก การทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติก การทำไส้กรอกสมุนไพร การทำขนมเค้กกล้วยหอม โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวสมุนไพร หลักสูตรการทำขนมทับทิมกรอบสร้างอาชีพ สร้างรายได้ หลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ณ กศน.โพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตร สิบสอง ชั่วโมง จำนวน หนึ่ง หลักสูตรดังนี้ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรการเกษตรกรรมหลักสูตร สิบสอง ชั่วโมง สถานที่จัด ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านบาตะกา ตำบลหนองใหญ่ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด การเรียนรู้อาชีพระยะสั้นหลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน สอง หลักสูตร ดังนี้ หลักสูตรอาชีพการสานตะกร้าจากหวายเทียม หลักสูตรอาชีพการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกลายขิด การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง มีห้องสมุดประชาชนอำเภอโพนทอง ไว้บริการกลุ่มเป้าหมายที่มารับบริการ และมี กศน.ตำบล สิบสี่ แห่งเป็นแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่ตามตำบล มีการบริการหนังสือสู่ชุมชน หรือบ้านหนังสือชุมชน ตำบลละสองแห่งคอยบริการกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ และมีบริการหนังสือพิมพ์สำหรับ กศน.ตำบลทุกวัน การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย สู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง ทำงานร่วมกับส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลทุกแห่ง เช่น เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ทางอำเภอโพนทอง ได้จัดงานประเพณีบุญคูณลาน กศนได้รับผิดชอบงานการประกวดธิดาบุญคูณลาน ซึ่งก็ได้รับคำชื่นชมจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี จากการดำเนินงานของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง ถือว่าเป็นสถานศึกษาที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และมีผลงานที่ภาคภูมิใจที่สถานศึกษาได้รับพอสังเขปดังนี้ หนึ่ง โล่รางวัล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับพื้นที่ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม สำหรับนักศึกษากศนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด ให้ไว้ ณ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง เกียรติบัตร นางวิไลวรรณ ชัยโสภา เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ วิริยะอุตสาหะ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ไว้ ณ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์สู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง ได้ผ่านการประเมิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการมอบโล่เชิดชูเกียรติ เพื่อแสดงว่ากศนอำเภอโพนทองได้รับรางวัล เสมปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากผลการดำเนินงานทั้งหมด สู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพนทอง นางวิไลวรรณ ชัยโสภา ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร ได้ร่วมแรงร่วมใจในการดำเนินงานทุกบทบาทภารกิจให้สำเร็จลุล่วงตามนโยบายและเป้าหมายที่ตั้งไว้ ขอบคุณทุกท่านไว้ ณ โอกาสนี้ ขอขอบคุณค่ะ